ดีครับ Ez2fit นะครับกับโค้ชเป้ง เวลาก่อนไปออกกำลังกายตามสวนนะทุกคนอาจจะเคยเห็นที่ มีคนเอาขาไปพาดไว้บนบาร์เนี่ย แล้วก็ยืดค้างไว้ อันนี้คือเป้าหมายเนี่ยต้องการจะยืดกล้ามเนื้อ hamstring กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ เวลาทำเนี่ยอยากให้แนะนำว่าให้ งอขา งอปลายเท้าหาลำตัวเนี่ยจะรู้สึกตึงมากขึ้น แล้วก็เวลาทำเนี่ยให้ค้างไว้สักประมาณอย่างน้อย 10-30 วินาทีนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นเซต แล้วก็เปลี่ยนข้าง แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราเกิดไม่มีบาร์ ก็คือ ไม่อยากไปต่อคิวหรือไม่อยากไปยกขาสูงจริงๆเราสามารถทำง่ายๆได้แค่ว่าหาพื้นที่ต่างระดับหรือพื้นที่เท่ากันก็ได้ ตั้งส้นเท้าขึ้น แล้วก็ย่อตัวลง ไม่ต้องเอามือนี้ไปกดนะฮะพอแล้วแล้วค่อยๆย่อตัวลงหักปลายเท้าก็หักตัว ยิ่งเราย่อต่ำลงเท่าไหร่เนี่ยต้นขาด้านหลังเราก็จะตึงเท่านั้น ทีนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งบาร์แล้วแต่บางคนอาจจะรู้สึกเขินๆเวลายกขาต้านสูง หรือถ้าเป็นผู้สูงอายุจริงๆเนี่ย ก็จะแนะนำว่านั่งกับพื้นดีกว่านะครับ แล้วเวลาเรานั่งกับพื้นเนี่ยเราก็ก้มไปหักปลายเท้าเข้ามาก้มแตะปลายเท้าแค่นี้เราก็สามารถยืดกล้ามเนื้อ hamstring ได้ นะครับไปลองทำ